Okay, let's go.
โอ้ อ่ะ วิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ดันออกมาหน่อยดิ โหอยู่กลางกลางทางไปบีตัวนึง
เอ้าอืมโทษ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  ไปพี่เวฟแล้ว
ตรงที่วาง
เอออยู่อยู่ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ พูดไม่ถูก
น่ะ
อ๋อ
ไป ดันออกไปหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่มีใครดันเลยอย่าดันลงล่างหมดดิดันออกซ้ายออกขวานะ
หลังหลัง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกันหลังให้ไอ้ตรงที่ว่ามันวิ่งมา
Okay, let's go.
เมื่อกี้โดนยิงแฮกหัวแตกเลย
เดี๋ยวการล่างให้ดีกว่า
เห็นปะ หลังนะ
ซ้ายมีนะครับลอง วิ่งเลยวิ่งขึ้นขวาขวาขวาครับ
ล่างตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวหน้าผมนะพี่คิวหน้าหน้าผมเนี่ย
ไปเลยไปเลย อยู่บีป่ะ
มันอยู่แถวๆเนี้ยอยู่ที่วางวะ ตกหัวเลยกู
หมดหมดเกม
เล่นไม่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่จับ
All right, let's move out.
วิ่งวิ่งไปก็เจอบอมง่ายจะตายพี่ ไอ้เหี้ยตกเฉยแต่แล้ว เอาดีที่เว็บเอา
อ๋อไอ้เหี้ยพลาด
เจ็บหนักแล้วอ่ะอยู่ล่าง
ขึ้นมาดีกว่าขึ้นมาดีกว่ามันเล่น
ไปเลยวิ่งเข้าซ้ายดิไปบีดิ
เอาคิด
อยู่บ้านกันเนี่ย ดันไปบีหน่อยไม่มีใครไปบีเลยเพื่อนเข้าบีได้แล้วเนี่ย
มาอีกคน
ไปเลยโมโม่ไปบีเลย
วิ่งโลดวิ่งโลด
Bomb has been planted.
ระวังข้างล่างตัวหนึ่งนะข้างล่างข้างล่างถนนตัวหนึ่ง เมื่อกี้ล่าสุด
ไม่มี
โอ้มึงส่องปุ๊บมึงมองแค่มุมของมึงแล้วมึงก็บอกไม่มีเลย
ไม่มี เนี่ยมี
เอ้า
โอ้โหพี่ ว้าว อยู่ห้องนั่นแหละอย่าป้า มันจะตายห่าแล้วต้องเอามีดแล้วมัน มันเจ็บแล้วนะ
ลืมดูเลือด
การคิดของผมไม่เคยพลาด
ในพลาดหาที่ตาเอาแก๊สพิษเลย
เออบิ๊กมัม พี่บูมเครียดพี่บูมเครียด เครียดไป
แคประวังมีนะ
ผมวิ่งผมวิ่งเนียละ เอ้าหัวแตกเฉยเลย อะไรด้านล่างเจ็บนะพี่
นี่นี่นี่วีเดี๋ยวพี่โม เอ็มมีนะพี่คิว
อืมไปเอดิเอมี
เอ้า ผมวางบีนะ
วางไปดิยิง
เออมี นะ
มันอยู่
Bomb has been planted.
ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่า
ไอตัวนี้ไออาราเล่เจ็บอ่ะสี่เก้าศูนย์
โอ้
ถ้าวิ่งไปบ้านเราก็โดนเคมอลอยู่ดีไม่รอดหรอก
น่าจะไปบ้านแล้วเนาะ
โอ้ยังไงก็โดนเคมอล
ต้อง
เฮ้ยเคมอลผมมันเหมือนมันเต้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  เหลาแม่งเลยพี่คิวใช่ เคมอลผมมันอยู่นั่นแหละมันอยู่แถวเนี้ยนั่นแหละอยู่แถวนี้ โอ้โหจะล้าน ร้านนี้พี่คิวเก็บไปกี่ตัวเนี่ย
All right, let's move out.
เดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะ
มันเดินมาเอ้ยมันมันโดน มันโดนเคมอของบูชิบีไป
ข้างหน้ามีตัวนะ
เอ้ยหลบพี่หลบ โอ้ อัดน้ำมันนะตรงนี้ เฮ้ยพี่บูมพี่พี่แคปหลัง
ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ห้อง
เออ
วางเอได้ไหมเอดีกว่า
วางไปเลยวางเลยวางวางบีเลยเขาวางอยู่พี่เฉย
เราอยู่เอกันเยอะนะเนาะ
อ๋อ ไม่ได้วางสรุปไม่ได้วาง
Red team win.